สวัสดีครับ วันนี้ที่อยู่กับช่อง เอ วี่ อาร์ ตี้ หลั่นล้านะครับ วันนี้ที่จะพาไปดูปลากัดที่อาร์ตี้เลี้ยงกันนะครับ อันนี้ อันนี้คือยังไม่มีนะ แต่อันเนี้ยเพราะว่ามันจะมีลูกอยู่ เพราะว่ามันเพิ่งเพิ่งออกไข่ มันจะเห็นลูกเล็กๆ และอันนี้ก็เหมือนเหมือนกาแล็กซี่แต่ว่าไม่ใช่นะ นี่ตัวนี้
อืม
เหมือนกาแล็กซี่แต่ว่าไม่ใช่หรือเปล่า กาแล็กซี่เหรอ
กาแล็กซี่หรือเปล่า
กาแล็กซี่หรือเปล่า
ไม่ชี้
นี่นะ ถ้าเนี่ยเห็นไหมเห็นมันพองไหมถ้าพองแสดงว่ามันจะสู้ เห็นมันพองไหม
อืม
ครีบมันพองอะ ไอตัวนี้ไม่ค่อยพองแต่ไอตัวเนี้ยพองแน่เนี่ย ตัวนี้อะ
ตัวไหนสวยสุดครับ
ตัวพวกข้างบนสุดนะมันจะสวยสุดข้างบนสุดมันจะสวย
อ่ะมีตัว ไหนไหนโชว์โชว์ความสวยให้ดูสิ
นี่
เออ
อันนี้คือสวยสุด อันนี้คือพวกกลางๆ
เปิดสิเปิด
อ่ะเปิดเปิดให้เพื่อนเพื่อนดู อ่ะชี้
นี่อันนี้คือมันมันจะ มันจะต่อสู้กันแต่ แต่ไอตัวเนี้ยมันออกลูกไปแล้ว
อืม ตัวไหนอีกตัวไหนของอาร์ตี้
ตัวนี้ตัวนี้ของอาร์ตี้นะทุกคนชื่อว่าชื่อว่าเปลี่ยนเป็นโอริโอได้ไหม ชื่อว่าโอริโอนะแต่เรียกว่าบานาน่าหรือโอริโอก็ได้
อ่า
เนี่ยเห็นไหมมันพองเห็นไหมเห็นมันพองไหม
สวย อืม
ตัวอาร์ตี้อ่ะ เห็นมันพองไหม เนี่ยพองไหม เนี่ยครีบมันจะจะอ้าออกอ่ะ
หูช้างปะ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้จะเป็นหูช้าง
อันไหนหูช้าง
เห็นอยู่แถวแถวเนี้ย เนี่ย หูช้างใช่หรือเปล่า ไม่รู้ ไม่เจอหูช้างเนี่ยเนี่ยหูช้างเนี่ยหูช้าง
อ๋อ โอ้นี่หูช้าง
ตี้อาร์ตี้ ไอแพดอยู่ไหน จะเล่นกันไปนะ
อ่ะอ่ะ ไป
อันนี้คือจะสวยหน่อย
อืม
หางมันจะเป็นสีเหลืองๆก็คือ
อืมอันนี้เลี้ยงมานานยังครับ
อันนี้เลี้ยง ค่อนข้างจะนานพอสมควร
เลี้ยงมานานยัง อ๋อแล้วมีลูกไหม
แต่อันเนี้ย แต่อันเนี้ยน่าจะ ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะ อันนี้คือบับเบิ้ล
ในบับเบิ้ล
นี่บับเบิ้ล อันนี้ Black Star ใช่ปะ Black Star
มันจะมีมุกใช่ไหม
สักเอ้ยอันนี้ซามูไร
ซามูไร อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ก็คือลูกของมัน
อ๋อ
คือมันมันจะมีลูก
อ๋อ
ให้ดูอันนี้
โอ้โหเต็มเลย อืม
มันจะมีลูกเล็กๆอ่ะน่าจะมองไม่เห็นแต่ไอจุดๆอันเนี้ยไม่ใช่อะไรนะมันคืออะไรอะมีมันคืออะไร
อืม
มันคืออะไรอะพวกเนี้ยจุดๆอะ
ไข่มัน
ใช่ไข่เหรอมันมันเป็น
อันนี้คืออะไรครับอาร์ตี้อันนี้คือ
อันนี้ในนี้เหรอ
ใช่ครับนี่เนี้ย
เนี่ยก็คือจะเป็นตัวเมียหมดเลยพวกเนี้ยจะเป็น ตัวเมียเยอะอันนี้อันนี้ตัวเมียหูช้างวะ
อ๋
เนี่ยตัวเมียหูช้างมั้ง
อ อืม เยอะมาก ฟาร์มปลากัดใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคจะ
กระต่ายก็มี
จะไปละนี้เราจะรีวิวปลากัดก่อนลูก
เดี๋ยวพา
อามาจะไปแล้วทำยังไง อ่ายืนตรงนี้
แม่ขอรีวิวก่อน ไอตัวนี้ยังไม่ได้รีวิวเลยอะ
อ่าไหนไหน
เนี่ยไอปลากัดป่า ไหนว่าปลากัดป่า
อันไหนครับปลากัดป่าอันไหนครับ
ไหนอะปลากัดป่า
อันไหนครับปลากัดป่า
ไหนอะ
ไหนตากล้องไม่เห็นเลย
แป๊บนึงนี่ไงปลากัดป่า
อ๋อปลากิมเหรอ
มีแต่ใบไม้มันบังอยู่
อ๋อเปิดเปิดเปิดให้ตักคนดู
เดี๋ยวเราต้องเปิด เปิด
อืม มันซ่อนอยู่อ่ะนี่นี่ตัวนี้ตัวสวยคึกด้วยโอ้ย
อันนี้ตัวคึกอันนี้ตัวคึก
อืม ตัวนี้ของใครตัวนี้ของใคร
ไหน ตัวนี้เหรอ เนี่ยเหรอ
อืมอุ้ยตัวนี้หูช้างสวยมาก
ของ ของเอวี่ ตัวนี้จะสวยหน่อยเป็นเผือก
อืม ข้างล่างก็มีอีกนะเนี่ย หกสิบสามตัวใช่ไหม
หกสิบสามตัว
ฟาร์ม ฟาร์มปลากัดเรามีกี่ตัวลูก
น่าจะอันนี้คือหาง นกยุงจะสวยมากเลย
อืม
อันนี้ อันนี้น่าจะสวยนะไอตัวพวกใหญ่ๆอ่ะ
โอเคจะไปแล้ว
อันนี้คือน้ำหมัก
น้ำหมักจะไปแล้วทำยังไงครับ
ให้ปลาแข็งแรง
อ่ะจะไปแล้วทำไงครับ
สำหรับแค่นี้ก็ขอตัว
จบ
จบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับขอ
ขอจบ
ให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้อาร์ตี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ